เปิดแบ่งปันพระกิ่งชินบัญชรเพชรกับเหนือโลกเนื้อปรอทนำฤกษ์ของหลวงปู่ละมัย ฐิตมโนครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวขาวโบ๊ะบะ หมายเลข หนึ่งเก้าสอง สภาพผิวแบบนี้คือแก่ปรอทนะครับ ผิวจะออกโทนสีขาวๆนะครับ หน้าผากฝังพลอย สภาพสวยงามมาก ใต้ฐานมีจานมือนะครับ กริ่งเขย่าดัง สนใจทักแชทไลน์มาเลยครับ ที่ แอท เอ็น ที หกเก้าห้าเก้า หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก เก้า ห้า เก้า องค์นี้หมายเลข หนึ่งเก้าสอง นะครับ ความหมายดีเป็นเมตตา มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยผลักดันให้สู่เป้าหมายได้ประสบความสำเร็จไม่ยากเย็นนักนะครับสำหรับองค์นี้สวยมากๆเลย สนใจทักมาด่วนๆนะครับ ทักมาด่วนๆเลย มีองค์นี้องค์เดียวเท่านั้น ส่วนเรื่องแท้เก๊นั้นผมโหน่งรับประกันแท้ให้ตลอดชีพครับ